ไม่ไหววะ สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าห้านัดตาย ห้านัดห้านัดห้านัดอัด ตายเป็นไงธนูแตก สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเซิร์ฟ SultanZ นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะโปรโมชั่นไว้ให้เนาะมาแปะโปรโมชั่น โปรโมชั่นก็ประมาณนี้เลยนะครับดูกันเอาเป็นแนวสามร้อยปืนห้าร้อยนะ เป็นธนู
แต่ตัวนี้ตายนี่
เฮ้ยปั๊มยาปั๊มยาสามวิเอง
ตัวพันตัวพัน สองวิพี่สองวิ ตาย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  โอ้ไม่น่าตายอ่ะปั๊มยาสองวิ ผมวัดหัวได้นะ
โอ้แนวลากจัดอะ
ไม่ตายวะพี่
เฮ้ยเชี่ยมันถึกไปเปล่า
ตัวพันเชี่ยพี่ ก็ถึกกับพี่อาร์ต พี่อาร์ตสอนเลย
หัวแดงหัวแดงก่อนหัวแดงก่อนหัวแดงก่อนหัวแดงแต่
ปั๊มยาแค่สามวินะครับ
หัวแดงหัวแดงหัวแดง
ตาย
ได้หัวแดงหัวแดงได้
หัวแดงหัวแดง
หัวแดงวัดเดียว
หัวแดงพี่หัวแดงกาก
มืดเดียวแตก
ตายพี่หัวแดงแตก
ใช่
สวยพี่ เก็บ
ตัวหน้ากากตัวหน้ากากเห็นปะ เผาแดงเลยเปลี่ยนเผาแดง
นี่ก็เกินไปเปล่าไอ้เหี้ยมีตัวแต่ไม่มีสมองนะกูอะ
โอ้โหมันด่าตัวเองได้เหี้ย
โอ้
มันด่าตัวเองได้นะครับ
พี่พี่เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หลุดตัวนี้หลุด
ไอ้ไอ้พวกนี้ตัวพันครับนี่แตก
ตาย
เก็บเก็บไป
ไหนนะ อีกตัวพี่วัดเลยพี่
ชิวเกิน ไหวเปล่าตีแอดมิน เชื่อวิลากไม่โดนเลย
ตายตายไหมพี่โอ้ไม่ตาย
พี่ดักพี่ดักพี่ดัก
ยัดสามวิ สองหรือผมว่าสองวิพี่อาร์ต
ใช่ปั๊มยาแป๊บเดียวเอง
วันนั้นพี่อาร์ต หยุดไม่มีโซน
โหยิงไม่เข้าเลยนะครับมันเป็นแนววัดเนาะ วัดสุดวัดสุดอะ
เนี่ยพี่
โหชิ้นนี้เข้าสิบแปดเลยอะ แตก ได้หัว
ไปเก็บดิเก็บดิ
ได้ปืนได้ตัวไม่ไม่เคยเก็บเลยเข้าคลังครับถึงเราจะไม่ได้ยิงเนาะ เอาเข้าคลังไปเลย
ขนาดขนาดห้าสิบก็มันแล้วนะ
นี่นะโปรโมชั่น
อันนี้เป็นแนวห้าสิบป่ะพี่
ไม่ไม่สามร้อยปืน ปืนห้าร้อยธนูหลังเข้า
อ๋อ แค่แต่ห้าสิบก็มันละ พี่สวนเลยพี่
อ๋อไม่ปั๊มยาอ๋อไม่ปั๊มยาอ๋อ
ตายพี่
เนี่ยเขาเรียกปั๊มยาตีนครับ โอ้ไปรุ่นหน้าโซน
ผมไปวัดเลย เดี๋ยวผมตอบไปนี่ก่อน
นี่
ไปรุ่นหน้าโซน
คือต่อเลยวะ
ไป เลือดไม่ค่อยลดเลยยิงไม่โดนกันนะเป่าเนี่ย
มันจะหมดง่ายมาก
โห ตายอย่างยากอ่ะบอกให้
เอาเอาเอาตัวแดงก่อนได้ป่ะพี่
ได้
นี่นี่ผมผม ตัวแดงปลอมมาก
น่าสงสารนะ เชี่ยปั๊มยาโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ระวังนะเต็มเลย
โทรโลก่อนไปเฮ้ยคืออะไรเงี้ย
เฮ้ยปืนอะไรมาปืนอะไรเงี้ย
เป็นไรอ่ะมันมีเซตเปิดกล่องด้วยนะ เนี่ยเซตที่อะไรไม่รู้โอ้โหแบบจะตายเฮ้ยเซตอะไรอ่ะ เซตกากแน่เลย
เซต limited ไหม มาครับมาอย่างมันเลย
เอาทำอะไรอะลูกทำอะไรอ่ะตายนะเอา
เออ
โซโลโซโลโซโลหนึ่งสองสาม
ไปดิวัดเลยอ่ะวัดเลยอ่ะ
แตกหนึ่ง
ตายพี่
แตก ซึ่งกูไม่ได้ยิน ได้ยิง
มึงปล่อยกูเถอะไอ้เหี้ยเป็นห้าสิบกูจะไม่มีจะเล่นแล้วไอ้เหี้ย
โซโลตาย
มึงมาแค่แป๊บเดียวมึงก็เอาไปหมดแล้วอ่ะ โว้ย
ไม่ดีวัดสุดอ่ะเอาหัวทุกเม็ดนะเอา
มึงเอาเซิร์ฟไปเลยเปล่าไอ้เหี้ย
เอาเซิร์ฟไปเลยเปล่าเฮ้ยมันก็ตัดพอไปเพื่อน ตัดพอไปเปล่า
นะครับ เอาโซโลได้ไหมพี่ โลบอก
ไม่ได้สองหนึ่งอ่ะไม่ไหวหรอกเดี๋ยวกูปั๊มยาไวอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮีย อ่าโดดลงมาอย่างงี้
หนึ่งร้อย
ไม่วิ่งหมดนะแบงค์เรา
หลังพี่หลังเข้า พี่หลังน่าจะ
ไม่ตาย
ผมน่าจะ
ตายแน่
เฮ้ยปืนมาปืนห้าร้อยมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออะไรอ่ะ
ยิงไม่เข้าเลย
เย้ย
ยิงไม่เข้าเลยนะ
แต่นี้ปั๊มยาไวอย่าไปกลัว แตก
ตายพี่สวยพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เก็บไปเก็บไป
เออทุกคนไม่ต้องใส่นะครับทำไมหัวไอ้ลูกแคนผมไม่เก็บของผมเป็นตัวเก็บของแคนนะครับ
ตัวพันโคตรถึกเลย
ไม่ได้ยิงนะครับเก็บอย่างเดียว ใจตรงกันเนาะ
หลังเข้าครับ
เอาเอาตัวหลังตัวหลังหน้ากากนะ
ไม่ดีจะวัดสุดปะล่ะ
แบงค์ไล่เองไล่เลยเดี๋ยวพี่ตาม
จะวัดสุดปะล่ะ
ผมมีวัดเลยพี่ผมดูวัดอยู่นั่นไง
ชนะเออ ครับตัดมาเล่นร้อยสิบนะร้อยสิบร้อยสิบนี่เป็นร้อยห้าสิบครับเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้
วัดกับโซโลอยู่ พี่โดนลุมสองนะ
เอาโซโล่ก่อนโซโล่โซโล่จะแตก
โซโลหมดพี่โซโลแตกพี่
แตก พี่เก็บเองพี่เก็บเอง
เก็บ
เอา
ยิงผม
เลยพี่เก็บเลย
ตัวแดง
ไม่เข้าเลยมันยิงผมไม่เข้าเลย
ตัวนี้มันถึกอ่ะพี่เอาตัวแดงปะ
เออตัวแดงตัวแดงแตก เอาเอาอันนี้หันหลัง
จะตาย
กูไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าไม่ถูกเลยนี่เล่นกับเพื่อนดีกว่า
จะแตกโอ้โหแบงค์มือ
โอ้ไม่ตาย <chuckles>
อ๋อนี่ซีรีส์สิบวะ
ใช่พี่ มืดแล้วทุกเม็ด ไม่มีพลาด
เฮ้ยตัวแดงตัวแดงพี่
โอ้โหปั๊มยาโคตรไว
เอาเลย
โดนไปครับเปล่า
ตัวแดงตัวแดง
เฮ้ยเยี่ยเหมือนกูล็อกเลยอะ ทุกเม็ด
ต่อพี่ต่อ
แตกหนึ่ง
ตายพี่ตายสวยพี่
สวย
หลังเข้านะพี่เอามี
พี่เก็บพี่เก็บ
เอาหลังดีกว่า
อ้าวมันไปไหนแล้ววะ โดนหลุดเหรอ
วายโง่ไอ้เหี้ยสนา
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
โง่
โอ้โห
โห
โห
โอ้โห
เฮีย
ทำไม
โอ้โห
ด้วยเด็กโคตรแรง
เซิร์ฟนี้
โอ้โห
น้ำวิ่งพี่หมดนี่ว่าน้ำวิ่งพี่หมด
โคตรโดเนทครับ
หยอก
นี่ว่าทุกคน
เฮียด้วยเด็กโคตรแรงน้ำวิ่งหมดเหรอมีน้ำหมดน้ำวิ่งอะไรน้ำวิ่งหมดเลยเหรอ
นี่นี่นี่มาอยู่
พี่กดแล้วพี่กดแล้วพี่กดแล้ว
มีมีหมดครับมีหมด
อุ้ยกด อ่า ที่นี่เล่นลิ้นนะ เฮ้ย
ไหว
เฮ้ยมานอนนี่นี่มานอนตรงนี้มานอนตรงนี้
ธรรมดา
เซิร์ฟนี้ต้องเหมือนเหมือน
ในหลังตึกหลังตึกมาหนึ่งตัว
แนวบวกนะครับ
หลังหลังหลังผมผมจุ๊กให้ผมจุ๊กให้ผมจุ๊กให้
อ่าได้วิ่งเหรอ
พี่พี่เอาแล้วพี่เอาแล้วพี่เอาแล้ว
โหมาโคไวมากนะ
เอาตัวแดงก่อนเลยป่ะพี่ตัวแดง
เซิร์ฟนี้ มาโคแบบปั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 บ
ตัวนี้ก็ได้พี่
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ตายปะไม่ตายตัวแดงดิ
ตัวแดงก็ได้ไปตัวแดงก็ได้ไป
อ๋อไม่ตาย
แดงแตกแน่แดงแตก
ตายตายแดงตายแดงแดง
พี่เจ็บ อาร์ดีเฮดรัส
อีกตัวอีกตัวพี่
ไม่โดนพี่ยิงไม่โดนเลย
น้อง สวย
โอ้โหยังถือเลย ตัวเนี้ยตัวนี้
เออลงเล่นหลังอะ แบงค์อ่ะได้มาเล่นกับแบงค์เองยิงฟรีไป
เล่นอะโอเค พี่ยิงฟรีเลย
ยิงไม่โดนมาดิ
ความหวังที่หมู่บ้าน
ฮะความหวังที่หมู่บ้าน
เฮ้ยมากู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 
นี่นี่ตัวแดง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 ปุ๊บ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  ตั้งโลกตั้งโลกให้ละ
เอามากูมากูมากู
พี่ พี่จูให้มันไม่ตายหรอกตายตายพี่ตาย
แตก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้พี่หลังหลังตัวหลังได้ปะ
พี่พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่ทุกเม็ดทุกเม็ด
มันไม่ตายอ่ะปล่อยปล่อยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนพี่
ครับ
มาแล้วนะเฮ้ย
เพราะว่าถึก
ร้อยสิบมานะ
เฮ้ยกูมืดกูมืดกูมืดกู
นี่ขนาด
เอาเดี๋ยวตัวมด
มืดกูมืดกูมืด
เซิร์ฟกูยังไม่ไหวเลย
ตั้งโลให้ตั้งโล
ครับ
ตัวมดแตก
ตั้งโลตั้งโลตั้งโลให้อยู่
กูไหวกูไหวกูชิวกูชิว
เฮ้ย
เอาเอา
แล้วใคร
พี่
เอาเอาร้อยสิบร้อยสิบเอาร้อยสิบ
แล้วใครให้มาเล่นตรงนี้เนี่ย
โคตรมันอ่ะพี่ตรงนี้
พี่แตกกูอยากกูตาย
ชิบหายแล้ว แม็กถอยมาน้อง
แบงค์ตั้งเราไว้
เล่นตึกไหมเฮีย เอากูมาเล่นตรงไหนเนี่ย
ไปดิเล่นเล่นที่เดิมดิเล่นตึกเล็กดิ
อ่านเนี่ยเพื่อนตาย
ไม่เป็นไรได้มาเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับได้มาเต็มระบบ
ได้เยอะมาก
มาดิมาตามมา
อาชนะโดนจองกฐิน
อ๋อมันนึกว่าไอ้แบงค์เป็นอาซึนะ
นะกูจองกระถิ่นแล้วนะ
กูเนี่ยอาซึนะไอสัตว์ อ่า มากูอย่างงี้กูไม่ตายหรอกใกล้เฮียแล้ว อู้ห้าสิบลุมกดร้อยสิบจะตายเฮียไม่แต่มาโคสบายมากเซลนี้
ยิงหัวเข้าสิบห้า
เอาดิแตกเอง
แตกมาดิชุดเดียว
พี่เก็บเองพี่เก็บเอง
ครับ ยิงไม่เข้าเลยดิยิงไม่เข้าเลยดิ
มาผมมาเติมนะ
เฮ้ย
เติมมาเติมเอาเอาแดงเอาแดงแดงแดงพี่แดง
เฮ้ย
ไอ้มินทำปืนรัวกว่านี้นะครับ
เอาดิมันใช่
ไอ้เฮียมันตายกันยากเกินเอ้าเฮียหลุดไปเลย
เป็นหลังพี่เอาตัวแดงชิวอะแดงชิวมาก
มาดิ ไอ้มินต้องทำตัวไอ้ต้องทำปืนหรือว่า ปืนให้มันรัวกว่านี้นิดนึงนะ ยามันปั๊มไวเกินอ่ะยิงกันไม่ตายหรอก
อันหนึ่ง
นี่เลย ใครมาอีกอะ
เป็นร้อยสิบเอาร้อยสิบได้ป่ะพี่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใครจะตายว่าวันนี้
โอ้ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ดูดิเฮียยิงไม่เข้า
เข้าโซนแน่ๆเลย
ดิเข้าได้สิบสอง
เอาหลังพี่เอาหลัง นัดละเก้า
เอาดิ
คลิปมันจะยาวไปนะคลิปมันจะยาวไปนะ
หลังพี่หลังหลังเข้านะ ข้างข้าง
หลังเข้า
หัวเข้าเดียสิบสองอ่ะ
ขึ้นข้างบนดีกว่าเราจะเล่นดักทำไมล่ะ
ไปเดี๋ยวไป เออน่าสิน่าสิ
ขึ้นมาขึ้นมาเราไม่เล่นล่างนี่
มาโคไวมากนะครับเซิร์ฟนี้ แบบปั๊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 บ เฮ้ย
ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่หรอก แตก
แตก
ตายพี่
เก็บตัวแดงตัวแดงนี่ไอ้ที่แตก
ร้อยสิบได้ป่ะพี่
สวยทุกคนสวยสวย
ชนะมึงไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
ร้อยสิบหลังนะร้อยสิบหลังนะ
พี่มาพี่มาพี่
เขาทำของเล่นแล้ว
ผมบังผมบังอยู่
โอเค
นะ
หลังเข้าพี่
เอาตัวแดงตัวแดงแบงค์แบงค์ตัวแดงก่อน
เด้งเด้งเด้ง
เอาร้อยสิบไหม
อ่าหนึ่งสองสาม
ร้อยสิบ
มันเข้าไหมอ่ะ
ร้อยสิบร้อยสิบ
เอานึกว่าตัวแดง
ร้อยสิบมืด
ร้อยสิบยืนทุกเม็ดทุกมืดแล้วพี่
มืดใกล้เฮียแล้วไอ้เฮียอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยปล่อยปล่อยตัวปล่อยตัวพี่ปล่อยตัวเลย ล่อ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 มันมา
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไปเดี๋ยวกูล่อมาเดี๋ยวกูล่อมา
ล่อมันมาล่อมันมา
แตก
แตกเอาล่อมา
ตายพี่แตก
เอาแม่งกัน
แล้วไป
คาตัว
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห
โอ้ยิงไม่เข้าเลยอะ โดดตรงโซนแล้วพี่ปล่อยเลย
เชี่ย ตัวพันแพ้แบบตัวแบบ นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นเล่นสามร้อยนะครับ
ลอง ปืนดีดมากเลย
เป็นสามร้อยเอ้ยปืน damage ไม่ค่อยต่างเลยว่ะ
เจ็ดพันห้ากับเท่าไหร่พี่
อันนี้พี่เก้าพัน ไม่ต่างหรือเปล่าต่างดิเชี่ย
อุ้ยต่างอยู่นะ โอ้ดูดิ
โห
กูจะตายจะตายแป๊บเดียวนะเนี่ยร้อยสิบอะ
อ่ะ ใช่พี่ไม่ต่างเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ตาย
เขาจะออกขวาแล้วนะเขาจะออกขวานะสามร้อยจะออกขวานะสับแล้วนะ
โอเค ออกขวาใกล้ที่
เฮ้ยเอาสามร้อยออกตึกใหญ่แล้วนะสามร้อยออกตึกใหญ่
ไปปะไปไปตึกใหญ่ปะ
ได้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 
มันยิงกูไม่เข้ามันยิงกูไม่เข้า ใกล้เฮียแล้วเอ้ยไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้า
มันลงมามันลงมา
ไปพี่วิ่ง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 
ส่วนแบงค์ ส่วน ไปไปไป
หูเชี่ยโลแตกเออโลโลแตกโคตรไว
เขาน่าจะขึ้นดาดฟ้าปะ
หู เต็มเลย
ดักบันไดกลางโอเคหนึ่งสอง
เต็มเลย
อ่ะ
สามยิง
แตก
แตกหนึ่ง
ตายตายตาย
ร้อยสิบแตก
เก็บปืน
เฮ้ยเขาเล่นห้าร้อยเขาเล่นห้าร้อยห้าร้อยเล็งมาก
โอเค
แตกแน่นี่แตกแน่ชิ้นนี้
ห้าร้อยห้าร้อยมาห้าร้อยเล็งมาก
เอาห้าร้อยห้าร้อย เอาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยมืด
ไม่มืดเลยพี่
พี่ตาย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ระวังระวังพี่ระวัง
หมุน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 
เออได้อยู่เรื่อยไว้เรื่อยไว้
ถอยถอย ถอยถอยมาถอยมา
หมุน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 
มุมหามุมยิงหามุมยิงหามุมยิง
ให้อาร์ตไปเอาห้าร้อยเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไหวอยู่
สามร้อยก็พอละสามร้อยสามร้อยสามร้อย
ยิงไม่ตายดิ
มาโดดเฮ้ยมาโดดหลุดมาโดดหลุดหนึ่งห้าร้อยโดดหลุดห้าร้อยโดดหลุด
สวย
เอ๊ะเดี๋ยวที่ตัวที่ตัว โซโล่ก่อนโซโล่ก่อนฟังพี่โซโล่ก่อนโซโล่ก่อน
วัดเลยพี่
โซโลโซสวย
โซโล่แตก
ร้อยสิบตัวนี้
เอาเลย
แตกแน่
ไม่ตาย
ไม่ตาย
หัวแดงหัวแดงหนึ่งสองสามหัวแดงแตก
ปล่อยหัวแดงหลุดหลังเอาหลังเอาหลัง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 ไปเลย
อ่า
เอาดักกลางดักกลางเก็บไป
ชั้นแรกปะชั้นสองเหรอเอ้ยชั้นสองไปแล้ว
ชั้นสอง
อ่ะเราทูมาเล่น
มาขึ้นมาแล้ว
เอ้าโดนหลุด
นี่ชั้นชั้นสามชั้นสาม
ขึ้นแล้วขึ้นชั้นสาม
ตอนนี้มา พี วี พีนะครับเมื่อกี้เกิดการโดดหลุด
มาแล้วฮะ เขาเปลี่ยนของให้ละเปลี่ยนตัวนี้ละไป
อืมเป็นตัวห้าสิบหมดแล้ว
ครับพี่อาซึนะอย่าเพิ่งยิงผมนะผมเพิ่งมาเล่นใหม่
มันเป็นแบบเก่าเลยนะ อ้าวเหี้ยมีคน
เก่ากึก
นี่
เล่นใหม่ด้วย
ตัวหัวแดงๆมันตัวปรับอะพี่ตัวมันก็ดีอยู่นะ
อ่า มึงพูดมากทำไมวะไอ้มาร์คไอ้เหี้ย
อ้าว
นึกว่าที่อะไรไอ้โหย
เย้ยด่ากันซะแล้วไอ้เหี้ยคนใน
ไอพี่
พูดไปแล้วครับ
เซิร์ฟ
เล่นเล่นตึกเล่นตึกอ่าตำรวจ
ถึงอาร์ตก็ได้
เออตึกโพลีไปแล้ว
ทำไมผมปีศาจทำไมมันใหญ่จังวะ เอ้ยหน้าผมมีตัวนึงนะ
เป็นไร
เจ็ดร้อยสิบ มันไปแล้วมันไปตึกแล้วตึกบัตรฟาร์ม
โอเค
ชิบหาย กูโดนปะเนี่ย
ฮะ
เอออย่างโปเลยเฮีย
ตายปะน่ะ ใช่เหรอ
ตัวละครอะไรอ่ะอย่างโปอ่ะ
ละครเองอะนะ
ใช่
ไม่ช่วยไปไหนแบงค์ไม่พูดอะไรสัตว์
ออกกด ปอมามาไม่ต้องพี่ปอกดตัวเมื่อกี้อีก
ไปเลยเหี้ย
พี่ถอยดิ
มันขึ้นอะไรไม่รู้ว่าดูให้หน่อยดิได้ปะว่างไหม
ไปมาพี่แก ฮะอะไรนะครับ
อ๋อ
มันขึ้นหกสิบสี่บิตอะไรอ่ะ
อ๋อต้องออกออกออกเข้าใหม่มันจะเป็น launcher ใหม่อีกตัวหนึ่งมา launcher new อะแล้วก็เข้าแล้วก็กด login สองที
อ๋อเนี่ย
มามามา ขึ้นมาข้างบนดิทุกคน
อุ้ยเอ้ยตอน
ขึ้นมาดิ
ปอไม่ไม่ไม่ต่างเลยนะ
ดักหัวเลยดัก ตีตามเลยนะอาร์ตถ้ายิงได้
โอเคพี่
ที่ยิงเยอะ
โอ้โหตัวพันหมดเลยไหมไม่ถึง
ใช่
เกือบหมดพี่ตัวพัน
เอาขึ้นมาอย่างงี้เฮียโดนกูไล่อะ
ปืนมันแรงปืนมันแรงอาร์ตไอ้แบงค์ไม่ใช่อะไร
ปืนเท่ากันพี่ปืนเท่ากันเลยแต่ไม่มีห้าร้อยอ่ะ
ไม่ที่มันตัวบางๆอ่ะที่ตัวมันบางอ่ะปืนมันแรง
อ๋อ อุ้ยจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง ตามนี้พี่ผมมาละ
จากมุมอ่ะ
เข้าแล้วนะ
แม่งตัวพันกันอย่างเยอะระวังใครโดนอ่ะคนเดียว
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
เอาตัว
ไอ้
แตกหนึ่งแตก
คนแดงก่อน
หลังเข้านะ
หนึ่งแตกหนึ่ง
แดงแตกหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้านะ ได้ปืนได้ปืนพี่
ตัวแดงแตก
ไหว
ไม่มีเซตอะมันเล่นเซตไหนกันอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
หลังเข้าหลังเข้าจะตายพี่ระวังหลังนะ
ไหวไหวธนูกูโคตรแรงไอ้เหี้ย
พี่วัดอยู่พี่วัดอยู่อาร์ต
ไปพี่
แตกได้อาร์ต
โอ้โหโคตรแรง ไม่ตายโคตรถึก
เอาหลังเอาหลัง
อาตุนะแค่ปืนสามร้อยกูยังไม่ไหวกับมึงเลยอ่ะ
<laughs> ยังเป็นห้าร้อยยังไม่ไหวกับมึงเขาก็มี
แล้ว
เขา
พี่ผม
ห้าร้อย
ถามว่าแบงค์เอ็ก
สองตัวนะ
ไม่ใช่เหรอวะ
มาไหมเขาถามว่าแบงค์เอ็กมาไหมพี่บอกว่ามามีนะมานะ
แบงค์เอ็กคือใครอะ
มาพี่มาเอาดิ
ใครคือแบงค์เอ็กวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
<laughs> ผมจะจัด
เดด
ผมอาจจะนะเนี่ย
แบงค์เอ็กแชลเน่า
พี่ปิดอยู่พี่ปิดอยู่
เฮ้ยมันรู้สูตรกูแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่ตายดูดิ
ตายไหมนะโอ้โห
แตงหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
เก็บหัวตัว
มึงจะเล่นกูเปล่าไป
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บไว้ดิ
ได้ปืนได้ปืน
ไหน
หลังเข้าพี่ จะตายพี่ จะตายแล้วตายนี่ตายนี่
เว้ยเหี้ยกูเลยเว้ยปืนห้าร้อยเลยเหรอวะ
ไปก่อนเพื่อนไปก่อนได้
<laughs> เอาห้าร้อยมาชนเลย
ไม่มี
มีเพื่อนมีอยู่นี่เพื่อนคนหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้เอา
พี่วัดหลุด
ไม่เอาอ่ะ
มาเอามาตบผมอยู่เลย
ใคร
แต
แตกส่วยเก็บเก็บปืน
ไก่เก็บนะไก่เก็บ
ผมเคยตบคุณเหรอ
ไม่ได้ตัวไก่ได้ตัว
กาเซโซไนเห็นเอามาเล่นอยู่นี่
ล่างไปตัวหนึ่งว่ะเอาดิ
กลัวมาก็เหมือนกลัวมาบริจาคให้มึงไงเหี้ยกูไม่เคย
เขานอนนอนนอนดี
ไอ้
กินมึงหรอก
ผมผมเล่น
เฮ้ยพี่จะโดนพี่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 โดนในกลางชั้นสองมาดิ
ฮะ ไอ้แบงค์ไปช่วยดิ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ตาย
โอเคมาดิมาดิในกลางในกลาง
ไปช่วยอยู่พี่ จุกจุกลงมาจุกลงมา มาแล้วมาแล้ว
โดดแล้วโดดโดดมาหาแล้วไปอยู่ชั้นหนึ่งวะ
มาเด้ง
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ่ะ พี่มาแล้วพี่มาพี่เอาดิ
ผมผม
ไหนอะ
พี่ตามทุบไหมคนเนี้ย
เอาตัวเดียวกันดีกว่า
แตกได้คนเนี้ย
ทุกเม็ด
โอ้ยังถึกอ่ะ
แตกแบงค์โอ้โหถึกมาก
ไม่ตายถูกถูกยิงทุกเม็ดเลย
ถูกแตกแตกเก็บเก็บ
แตก
ใช่เก็บแล้ว
เก็บได้ ไอ้เหี้ยเอาห้าร้อยมาตบเขากากจังวะ
ได้ตัวได้ตัวปืน
ตอนแรกผมเห็นเขาเล่นห้าร้อยเนาะใช่ปะ ตอนแรกเขาเล่นห้าร้อยใช่ปะ
เขาเล่นห้าร้อย
เออ
เขาน่าจะกล้าเล่น safe zone เขาไม่กล้าเล่น พี พี มั้ง
เนี่ย
เซตอาดิดาสมันดีไหมเนี่ย
พี่จอพับพี่จอพับชั้นสี่
ฮะ สี่
เซตอาดิดาสอะ
ไม่รู้ดิ
ดาเมจสี่พันเจ็ดดีปะ
พี่มาละ
ก็
เขาดิสป่ะพี่ดิสไป safe zone ป่ะเขาจะได้กล้าเล่น
กากอะ ไปเดี๋ยวปะ
ไป
เอ้ย
ดิสเลยตรงไหนก็ได้ไป หิวข้าวมาก
มาเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งเนาะเขาท้ามา แล้วจะไหวปะเนี่ยที่ตัวพันน่ะ ตัวพันจะไหวหรือเปล่ากูเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเขาตัวพันน่ะ เล่นธนูไหมครับ ปืนนี้ผมไม่ไหวหรอก เล่นธนูเดี๋ยว ธนูจะไหวเขาปะวะ มาครับวัดเป็นตายเลยนะ อะไรเล่นข้างโซนเหรอ วัยรุ่นข้างโซน โอ้โหยิงเข้าเท่าไหร่เนี่ย ไม่ไหวว่ะตัวพันไอ้เหี้ยวัดไม่ได้ สิบเก้ากี่นัดวะ กี่นัดปะ ปึ๊บ ขอสมาธิแป๊บนึงนะครับ ไม่ไหววะ สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าห้านัดตาย ห้านัดห้านัดห้านัดนัด ตายเป็นไงธนูแตก โอ้โหชิวเลยเฮีย อิ่มเลย เฮ้ยมันมีอีก มันมีอีก เชี่ยชิ้นนี้เติมหนัก แล้วกูก็จะอิ่มจากมึงแน่ๆโนโน่เชคเกอร์แล้วก็ มาครับผมมาครับผมผมตัวห้าร้อยนะครับทุกคน เขาตัวพันเนาะ ไม่ตายเขาถึก ตาย ง่ายจังวะ ยิ้มเลยสองเซตชิวชิวยูยูชิวกิว หมดแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะเซิร์ฟโอเคตามกันมาได้นะครับเป็นแนว ไม่รู้แนวอะไรลากหัวก็ไม่ใช่เป็นแนวเหมือนสเต็ป God นะครับ โอเคเนาะสเต็ปไม่ใช่ไม่ใช่สเต็ป God เป็นแนวลากหัวอะลากหัวแบบยิงช้าโอเคไหม สนุกครับสนุกสนุกลองมาเล่นกันได้โอเคฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับช่องใหม่ของเรา Asunax ที นะโอเคแล้วก็ถ้าช่องหลักกลับมา เอ็กซ์ ทู อ่ะเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณครับ